ถ้าดินไม่ดีจะใช้อะไรปลูกผัก สวัสดีค่ะทุกคน วัสดุที่ใช้ในการปลูกผักเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ดินก็ได้ค่ะ ใครมีวัสดุที่พอหาได้อยู่แล้วทำตามในคลิปนี้ได้เลยนะคะ วัสดุอันดับแรกเลยก็คือแกลบจะเป็นแกลบดิบหรือแกลบหมักก็ได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นขี้วัวนมและขี้ไก่ไข่ แต่ต้องผ่านการหมักมาแล้วอย่างน้อย1 เดือนนะคะ ส่วนผสมตัวต่อไปจะเป็นมะพร้าวสับและสำคัญต้องล้างสารเทนินออกให้หมดด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ผสมทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แนะนำวิธีการทำไปด้วยเลยนะคะเนี่ย ในช่วงนี้เราก็จะใช้น้ำหมัก EM นะคะ ผสมอยู่เรื่อยๆ ราดรสให้ชุ่มเลยค่ะ เมื่อคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันดีแล้ว จากนี้เราก็จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 1-2 เดือนนะคะอ้อลืมบอกอัตราส่วนผสมนะคะ ก็จะมีแกลบ1ส่วน ขี้หมูกับขี้ไก่1ส่วนนะคะ แล้วก็มะพร้าวสับจะใช้1ใน3ค่ะพอครบกำหนดก็นำมาเทใส่ภาชนะที่เราเตรียมปลูกได้เลยค่ะ ที่สวนเนี่ยจะทำเป็นกระบะยกสูงนะคะ ประมาณเอวจะทำให้เราทำงานง่ายค่ะ เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยก็จัดการปลูกได้เลยค่ะ จะเป็นการหยอดเม็ดลงไปเลย หรือจะใช้ต้นกล้าที่เราเตรียมไว้แล้วก็ได้นะคะ จากนั้นใช้ฟางคลุมค่ะ ฟางเนี่ยจะช่วยรักษาความชื้นได้ดี แล้วก็ยังช่วยพยุงต้นกล้าเวลาที่เรารดน้ำด้วยนะคะ เมื่อรดน้ำเสร็จเรียบร้อยชุ่มฉ่ำเต็มที่แล้วก็ปิดฝาชีได้เลยค่ะ ที่สวนจะเรียกฝาชีนะคะ กระบะปลูกผักชุดนี้ใช้มาหลายปีมากค่ะทุกคนดูจากสภาพเอาละกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนวิธีการปลูกผักที่ไม่ต้องง้อดินเลยจ้า แล้วมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ผักสวยงามน่ากินแบบนี้ ที่สวนจะใช้เป็นน้ำหมักปลาทะเลเป็นประจำค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีๆจากการ์ดิเนียทำให้พืชแข็งแรงโตไวใบสวยน่ากินแบบนี้เลยค่ะ